สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการซ่อมตะเกียง สำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยากจะเริ่มต้นซ่อมตะเกียงด้วยตัวเองนะ ก็เดี๋ยวจะมา อธิบายวิธีการเช็คอาการของตะเกียงก่อนนะครับ เช็คอาการของตะเกียงนะ เอาไปเป็นทีละ step เลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับอ่าด้วยวันนี้ผมจะเอาตัวนี้มาให้ชมนะครับ ก็คือเป็นอ่าสองร้อย ที หกสิบหก ของของแคนาดานะครับ ก็คือจะเป็น สองร้อย เอ นะอ่านี่ สองร้อย ที หกสิบหก นะครับ อ่านี่เป็นหางม้วนครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโป๊ะพระอาทิตย์สีแดงนะครับ อ่า ยู เอส เอ นะครับ อ่ะ เบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือเราต้องถอด อ่าเฉพาะที่เราถอดได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือก่อนนะครับ ก็คือถอดพวกหมวกพวกโป๊ะออกก่อนนะครับอ่านี่ วิธีการถอดนี่ผมคงไม่ต้องบอกนะ เพราะว่าน่าจะเป็นกันหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคทีนี้เบื้องต้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราได้ตะเกียงมาใหม่ๆอย่างเงี้ย แบบที่แบบอ่าที่เรา อ่าได้มา แบบดิบๆนะสภาพดิบๆถ้าแบบไม่มีการผ่านช่างมาก่อนนะครับ ก็คือ อ่า ถ้าผ่านช่างมาแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถถามเขาได้เลยนะ ถ้าเราซื้อจาก ในไทยประมาณนั้นนะครับ ก็คือสอบถามเจ้าของเดิมได้เลยครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า แต่อย่างตัวนี้ผมสั่งมาจากต่างประเทศนะครับเราก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือผมจะเทสตะเกียงก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็คือเรา ตะเกียงที่มาจากต่างประเทศส่วนมากเนี่ยคือจะเป็นตะเกียงที่เดิมๆนะครับ ยังไม่ผ่านมือช่างมาเลยนะมันจะไม่มีการถอดหลักลงหลักล่างอะไรพวกนี้จะไม่มีการถอดมาเลยนะครับ คือถ้าเราลองล้างคร่าวๆดูก่อนนะครับ ถ้ามันใช้ได้ก็คือ อไม่ต้อง รื้อชุดหลักล่างนะครับ เพราะว่า ตัว มันไม่เดิมมาพูดง่ายๆนะครับ คือถ้าเราถอดออกมาแล้วเนี่ยคือมันมันมันไม่เดิมแล้วนะครับ คือตะเกียง Coleman ถ้าเดิมๆเนี่ยมันจะมีเหมือน ปูนปลาสเตอร์นะครับ เป็นปูนสีขาวๆแปะอยู่ เป็นซีลอยู่รอบๆตัวเกลียว วาล์วตัวนี้นะครับ อันนั้นแสดงว่าเดิมๆเลยนะ ยังไม่เคยถอดเลยนะอ่าอย่างนั้นนะครับ เบื้องต้นนะ อย่างแรกเลยครับ ได้ตะเกียงมาก็คือ อ่าล้างถังก่อนเลยนะครับ <coughs> ก็คือเปิดฝาถังออกมานะครับ เช็ค พวกซีลยางฝาถังพวกนี้นะ ถ้ามันยังใช้งานได้ก็คือล้างถังก่อนนะครับ วิธีการง่ายๆของผมก็คือเติมน้ำมันลงไปเลยครับ เติมน้ำมันลงไปสัก เต็มถังเนี้ยนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่าเทออกนะครับทำแบบนี้สักสามรอบนะสักสามรอบนะครับ กรองกรองกลับไปใหม่นะเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าเทออกนะครับแล้วก็กรองนะกรองก็คือใช้เป็นกลวยที่เป็นสักหลาดสีฟ้าๆนะตัวนั้นมันจะกรองได้ดีกว่า ที่เป็น ตัวใหม่รุ่นใหม่ที่เป็นสีขาวๆนะครับถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คือหา หาสักหลาดสีฟ้าๆนะ ที่เป็นกลวยแบบนั้นนะครับมันจะ กรองน้ำมันได้ ดีกว่านะครับอ่า ล้างถังเสร็จแล้วนะครับซีลยางเราใช้ ฝาถังเราใช้งานได้แล้วนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องอ ตัวสูบลมนะครับตัวสูบลมนะก็คือลองอัดลมเข้าไปดูนะครับลองอัดลมเข้าไปสักสิบครั้งดูนะครับแล้วก็เอานิ้ว นิ้วอุดรูนี้นะครับเอานิ้วอุดรูรูที่รูสูบนี่นะครับถ้าแกนสูบมันดันออกมานะครับมันดันออกมาอย่างเงี้ยแสดงว่ามันรั่วนะอ่าถ้ามันดันออกมาเนี่ยแสดงว่ารั่วนะครับก็ต้องถอด <coughs> ตัวเช็ควาล์วออกมาล้างนะแล้วก็ให้ตรวจสอบหนังสูบด้วยนะครับว่าหนังสูบมันกรอบแตกไปแล้วหรือยังนะ เช็ควาล์วเนี่ยถ้าถอดเช็ควาล์วเนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับมันจะเป็นประแจตัวล็อกในการถอดเช็ควาล์วนะ อ่าผมเคยทำคลิปไว้ ก่อนหน้านี้เยอะแยะแล้วนะครับคลิปที่เกี่ยวกับไอ้ล้างเช็ควาล์วนะก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ อ่าทีนี้ สมมุติว่ามันใช้งานได้นะเราไม่ต้องถอดนะครับสมมุติว่ามันใช้งานได้ก็คือล้างถังเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเช็ควาล์วมันใช้งานได้นะครับก็ลองอัดลมดูนะครับอัดลมดูอ่าวิธีการก็คือให้ถอดกระเช้าออกมา ถ้าเป็นกระเช้าของแคนาดาเนี่ยก็จะเป็นหางปลานะมันจะถอดง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นของ ยู เอส น่ะก็ใช้ประเจเบอร์สิบเอ็ดนะครับได้นะประเจมิลนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะอ่าถอดกระเช้าออกมาครับ ถอดกระเช้าออกมาถอดคอถังออกมาครับ อ่า วิธีการเช็คก็คือเติมน้ำมันไปนะครับเติมน้ำมันไป ให้เกือบเต็มถังก็ได้นะเติมน้ำมันเข้าไปเลยนะครับปิดฝาถังนะครับปิดวาล์วนะครับอัดลมครับ อัดลมเข้าไปดูครับ อัดลมเข้าไปสักประมาณยี่สิบครั้งก็ได้ครับ ก็คือเราจะดูว่าน้ำมันมัน เดินขึ้นมาหรือเปล่านะครับน้ำมันมันมันขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าน้ำมันมันขึ้นก็แสดงว่าจุดเราสามารถจุดเทสได้เลยนะครับแต่ถ้าน้ำมันไม่ขึ้นก็คือต้องล้างที่ หลักล่างเลยนะแสดงว่าหลักล่างมันสกปรกนะครับตัวนี้มันมีน้ำมันอยู่นะอ่าเสร็จแล้วก็เปิดวาล์วครับ เปิดวาล์วก่อนนะครับ วิธีการเช็คก็คือเปิดวาล์วให้สุดเลยนะเปิดวาล์วให้สุดเลยนะครับแล้วก็ลองหมุน ตัวเร่งหลีลงนะครับตัวเร่งหลีเนี่ยด้านบนนี้คือหลีนะครับถ้าเอาลงล่างก็คือเร่งนะครับก็ลองดูนะครับว่ามันมีน้ำมันออกมาไหมอ่าเนี่ยมันมีน้ำมันออกมาเห็นไหมครับ เห็นไหมอ่าเนี่ยน้ำมันมันออกมานะครับ ถ้ามันมีน้ำมันออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับขึ้นมาเป็นเส้นๆอย่างนี้แสดงว่ามัน สามารถจุดได้นะสามารถจุดได้นะครับสามารถจุดเทสได้นะครับอ่าก็ อ่าประกอบร่างกลับไปแล้วก็จุดเทสดูเลยนะครับอ่าอันนี้คือ อ่าวิธีการเช็คเบื้องต้นนะทีนี้ จะมาพูดถึงอาการนะครับ อาการอาของตะเกียงนะครับ เดี๋ยวผมขอประกอบเข้าไปก่อนนะครับ อ่า เมื่อเราจุด test แล้วนะครับ เมื่อเราจุด test แล้วเราก็ต้องสังเกตอาการของตะเกียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าอันดับแรกเลยคืออ่าไฟ ไฟไม่สว่างนะครับ ไฟไม่สว่าง ไฟไม่สว่างก็คือไฟมันมันอ่า ไม่เต็มไส้นะครับ ไฟมันไม่เต็มไส้นะครับ ก็อาจจะเป็นมาจาก ท่อเจนนะครับ ชุดท่อเจนนะครับที่ซึ่งด้านในมันเป็นท่อกระดาษอะตัวท่อกระดาษนั้นอาจจะไหม้นะครับ หรืออาจจะมีคราบเขม่าหลุดไปติดที่นมหนูนะครับ ให้ลองทำการหมุน ทำความสะอาดนมหนูนะครับสักสองสามรอบดูนะครับ ก็คือหมุนอย่างนี้นะ หมุนตัวเร่งหรี่เนี่ยเพื่อทำความสะอาดนมหนูสักสองสามรอบดูนะครับ ว่า เมื่อเราหมุนดูแล้วเนี่ย ไฟมันสว่างขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันเท่าเดิมนะครับ ถ้าเราหมุนดูแล้วไฟมันสว่างขึ้น แสดงว่าชุดท่อเจนเนี่ย สกปรกนะ ก็คือต้องถอดท่อเจนออกมาล้างนะครับ วิธีการถอดท่อเจนก็ง่ายๆนะครับน็อต ถ้าเป็น สองร้อย เอ ก็คือเป็นน็อตเบอร์สิบเอ็ดนะครับประเจเบอร์สิบเอ็ดนะ แต่ถ้าเป็นของแคนาดาเนี่ยก็จะเป็นประเจเบอร์สิบสามนะครับ อย่างเป็นพวก สองแปดห้า สองแปดแปด สองแปดหก สองเก้าห้า สองเก้าศูนย์ รุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็น น็อตเบอร์สิบสามแล้วนะอ่า วิธีการถอดมันก็จะซับซ้อนกว่านี้นิดนึง แต่ก็ไม่ยากเกินนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอ่า ก็ ถ้าถ้าหมุน แล้วยังไม่สว่างขึ้นนะครับ ในกรณีที่ทำความสะอาดนมหนูแล้ว แสงก็ยังเท่าเดิมไม่สว่างขึ้น แสดงว่า หนึ่งนะครับ ลมอาจจะน้อยนะครับ ลองอัดลมเพิ่มไปดูนะครับ การอัดลมของตะเกียงนะ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับ ถ้าน้ำมันเต็มถังเนี่ย เราอัดครั้งแรกเนี่ยคืออัดก่อนจุดเนี่ยสามสิบครั้งใช่ไหม อ่า ถ้าน้ำมันเต็มถังนะครับ เมื่อจุดติดแล้วให้อัดเพิ่มไปอีก อ่าสามสิบครั้งนะครับหรือถึง ห้าสิบครั้งนะครับ ก็คือประมาณ คร่าวๆก็คือหกสิบถึงแปดสิบครั้งครับในการสรุปในการอัดลมของน้ำมันเต็มถังนะน้ำมันเต็มถังก็คือน้ำมันจะอยู่บริเวณคอถังนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือน้ำมันเต็มถังนะ ถ้าน้ำมันลดลงต่ำกว่านั้นก็ต้องอัดลมมากกว่านั้นครับ ก็คือถ้าน้ำมันครึ่งถังถ้าอยู่ประมาณนี้ก็ต้องประมาณร้อยครั้งขึ้นไปนะครับ ผมจากที่ผมทดลองมานะ แต่ถ้าน้ำมันเต็มถังเนี่ย อ อยู่ที่หนังสูบครับ ถ้าหนังสูบดีๆ กินลมเยอะๆเนี่ยหกสิบครั้งก็เต็มนะครับ แต่ถ้า หนังสูบมีเริ่มแบบมันเก่าแล้วเนี่ยส่วนมากนะโดยส่วนมากผมจะอัดแปดสิบครั้งนะครับอ่าถ้า อัดลม ถ้าทำความสะอาดนมหนูแล้ว ไฟก็ยังไม่เต็มไส้ใช่ไหมครับ อัดลมเพิ่มแล้วไฟก็ยังไม่เต็มไส้ แสดงว่า ระบบมันอาจจะสกปรกนะครับ น้ำมันมันอาจจะขึ้นมาได้น้อยนะ ทีนี้ก็ต้อง อาจจะต้องถึง ล้างหลักล่างแล้วนะครับ ลองล้างหลักล่างแล้วนะครับสมมุติว่า ถอดหลักล่างมาล้างแล้ว จุด เทสประกอบดูแล้วนะครับ ไฟก็ยังไม่เต็มไส้นะครับ ให้ท่านหมุน หมุนตัว ตัวชุด วาล์วเนี่ยลงไปอีกนะอย่างปกติเนี่ย เดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยท่านต้องดูด้วยนะถ้าเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง center ของตัวรู คอถังนี้พอดีนะครับก็คือถ้าไฟมันไม่เต็มไส้เนี่ย ไฟมันไม่เต็มไส้นะให้หมุนขึ้นนะครับให้หมุนขึ้น ให้หมุนขึ้นให้อยู่ลักษณะให้มันสูงขึ้นอยู่ลักษณะนี้นะ อ่านี่ประมาณนี้นะครับดูนะครับก็คือถ้ากรณีที่ไฟมันไม่เต็มไส้นะให้ยก ให้หมุนขึ้นนะครับเห็นไหมให้มันไปชิดขอบบนของตัวคอถังนะแต่ถ้าไฟมันแรงเกินนะครับไฟมันล้นไส้นะครับให้หมุนลงไปนะครับให้หมุนลงไปชิด ตัวนี้เลยนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยให้ตั้งที่ระยะ center ก่อนนะครับให้ตั้งที่ระยะกึ่งกลางก่อนนะให้ตั้งที่ระยะ center ก่อนนะครับ อ่านี่คืออาการของไฟไม่เต็มไส้นะครับการปรับจูนที่โดยวิธีการที่ผมใช้ปรับจูนตะเกียงปรับจูนแสงนะครับผมก็จะใช้วิธีการนี้นะของผมเนี่ยผมจะ test ที่ไส้ขอบเขียวห้าร้อยแรงนะครับแล้วผมก็จะจูนให้มันเต็มไส้นะเพื่อความสว่างนะครับเพราะว่า ตะเกียงเราต้องการความสว่างนะผมอ่ะผมจะจูน สองร้อย เอ เนี่ยผมจะจูนให้ที่ไส้ห้าร้อยแรงขอบเขียวเลยนะครับเพื่อที่จะได้ ใช้งานแล้วมันแบบ ความสว่างมันจะได้ครอบคลุมนะครับอ่า เสร็จแล้ว ถ้ามีอาการกระพริบนะครับก็อาจจะเกิดมาจาก รั่วนะอาการแสงกระพริบนะปั๊บปั๊บนะครับเออ อาจจะอันดับแรกเลยนะครับถ้ามีแสงกระพริบนะอันดับแรกเลยเรามาทำความสะอาดท่อตัวนี้ก่อนนะครับ ท่อ อากาศนะครับ อาจจะมีแมลงอาจจะมีแมลงเข้าไปทำรังอยู่ได้นะก็ลองถอดกระเช้าตัวนี้มาเป่านะครับเอาลมเป่าท่ออากาศเป่าจากฝักบัวนี่ให้มันย้อนออกมานะครับ ก่อนนะ เสร็จแล้วก็ถ้า เราทำความสะอาดท่ออากาศแล้วนะครับ สะอาดแล้วมันก็ยังกระพริบอยู่ มันก็อาจจะเกิดมาจากอาการรั่วนะครับอาการรั่วก็มาจากไหนอาจจะมาจากฝาถังนะครับ ซีลวาล์วมันเสื่อมสภาพนะครับมันรั่วได้นะครับ เช็ควาล์วนะครับเช็ควาล์วก็ต้องเช็คให้ดีนะมันอาจจะซึมได้นะครับวิธีการเช็คของผมก็คือผมจะถอด อัดลมนะครับอัดลมเสร็จผมก็จะถอดไอ้ชุดหนังสูบเนี่ยออกมาเลยนะครับเอาเอาแกนไว้นะล็อกแกนนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาน้ำมันเบนซินขาวนี่แหละหยอดเข้าไปดูนะครับแล้วก็ลองไฟฉายส่องดูนะด้านในนะครับบางครั้งมันไม่รั่วมันรั่วไม่เยอะนะครับมันอาจจะซึมออกมาเป็นแบบ เป็นเม็ดฟองเล็กๆปุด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 ออกมานะครับมันก็ทำให้แสงกระพริบได้นะครับอ่าแล้วก็พวก ข้อต่อของน็อตพวกนี้นะครับน็อต วาล์วน็อต อ่าท่อเจนพวกนี้นะครับ ก็ต้องเช็คดูนะครับเรื่องอาการกระพริบส่วนมากจะมาจาก หนึ่งก็คือรั่วนะครับสองก็คือสกปรกนะครับสกปรกก็มาจาก ท่ออากาศนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดทุกอย่างดีนะครับ ประกอบตะเกียงเข้ามานะครับส่วนมากแล้วมันจะมันจะนิ่งนะครับ มันจะนิ่งแต่แล้วก็เรื่องเรื่องความสว่างนะครับเรื่องแสงเต็มไส้แสงล้นไส้ก็ มาปรับที่ตัวนี้เอานะครับ มาปรับที่ชุดวาล์วนะขันขึ้นขันลงเอานะครับโอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาวันนี้ก็จะ คิดว่า น่าจะเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ที่อยากซ่อมตะเกียง ด้วยตนเองนะครับคิดว่าจะเป็นแนวทางนะครับหรือถ้า ท่านใดมีข้อสงสัยนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับทั้งทางเพจโชติวินเทจ Facebook นะครับหรือทาง คนจุดตะเกียงนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ